นั่นนี่มันเหลือนิดนึง อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ๋อมันไม่เหมือนกับปูที่เรากินทั่วไปไอ้นี่คือมันเหมือนมันไง
หมุนเหมือน หมุน
เออ เอามันคือโบแมนละสู อ๋อเนี่ย
เออ
คือไอ้พวกเนี้ยมันเหมือนกับ เราแกะแล้วมันออกเลยไง นี่ โอ้เคยแต่ดูเขากินกัน
เป็นไงเธอ
อร่อย อร่อยจริงอ่ะ สมราคาเขาอยู่
อืม ตัวเท่าไหร่
2,500
<laughs>
ไม่เพื่อนซื้อมาฝากเพื่อนซื้อมาฝาก
เพื่อนซื้อมาฝากทุกคน
เราไม่ได้มีตังค์ซื้อ
ตัวละ 2,500 บาท
เพื่อนกลับมาจากนอกซื้อมาฝาก
กินครั้งแรก เป็นไงบ้างคะคุณเธอ
เจ็บ
เจ็บ <laughs> โดนปูตำ
ไป จะไปตัดหญ้าต่อ
ใหญ่มาก
อันนี้ตัดหญ้าเสร็จแล้วนะร้อนร้อน <laughs> นั่งรอกับตอมเดี๋ยวพี่ต้อมเอากับข้าวมา เดี๋ยวก็ทำกับข้าวมากิน โอ้ย แต่ฝั่งนู้นเขาเริ่มไถกันแล้วนะแต่ว่าฝั่งเราทำไมก็ไม่มาไถให้ ก็น่าจะรอแต่ของเรามันเหมือนจริงๆแหละมันไม่มีน้ำขังก็จริงแหละแต่มันก็เหนียวนะเข้าใจอยู่แต่จริงมันไถไว้ก่อนก็ได้ไหมไถ กลับหน้าดินขึ้นมาให้มันแห้งอ่ะ เออแล้วพอมันแห้งปุ๊บก็ตีเพราะตีเขาก็ตีแค่ข้างบนใช่ไหมล่ะ แค่นี้ก็คิดกันไม่ได้เนาะบุย <laughs> โอ้
อะไร
นี่เล่นโทรศัพท์ มาละ
พ่อก็ไปถ่ายแม่
ฮะ
พ่อก็ไปถ่ายแม่
อ๋อมาต่อมันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปมาอีกแล้วมาอีกแล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไปไหนล่ะ เตน
ทำไมไม่เอาไม้มา
รองเท้าเนี่ยจะตกเลย
ไม้ตียุงอ่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมา <laughs> ไอ้นี่เหมือนกันไอ้นกนี่เดี๋ยวต้องหาของมาปิดช่องก่อน
เนาะ
เมื่อกี้ก่อนจะมามีแต่ขี้นก
นกก็ไม่เท่าไหร่กลัวงูนี่แหละจ้า เห็นมันลอกคราบอยู่
มันต้องเต็งถอดปลั๊กไอ้ไปน้ำปั๊มน้ำออกก่อนนะค่อยเสียบ
เนี่ยก็เจ็บ
เอาเต็งไม่ลากไปเลยล่ะ
ไม่ได้คนของเอง
อาดาไปช่วยแม่ขนของเร็ว
แป๊บนึง
อ่านเลยเร็วค่ะ
แป๊บนึงสิ
โอ๊ยเฮ้ยมดดำมดดำ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเมื่อเช้านี้ฉันก็เจออย่างนี้แหละ
เฮ้ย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  มดดำยักษ์
มันต้องมาวางล่างหน่อย
อันดาระวังมดดำนะไม่ให้ใส่ขาเยอะ มันเจ็บปวดมาก
เตียน เดี๋ยว แป๊บนึงนะ มันใส่มานานแล้ว จะรองเท้าตบบินสูงเกิน มาต้อมแล้วตัวเองได้ทำน้ำจิ้มมาไหม
ทำงาน
พ่อของเตงมันสูตรเด็ดอยู่แล้ว เอาต้นไม้มาอีกแล้ว เอาต้นไม้มาอีกแล้ว
เอาก็ไว้บ้านมันเต็มแล้ว ก็ให้ตัวเองเอามาตัวเองไม่เอามา ไหน ดอกเหลือง
เราจะปลูกตรงไหน
ก็ปลูกไปแซมๆไปตรงไหนก็ได้
เอาไปไหนนะ ทำอะไรกับมันวะเนี่ย
วันเห็นก็เพิ่มเติม เน็ต
ว้า
ก็หน่อย
ว มันกิน
เน็ตก็หน่อย
เอาเน็ตอะไร
เน็ตอะไรก็ได้
ไม่เน็ตของหนูมันนั่นเดี๋ยวมันก็
มันหายไปขีดหนึ่งอ่ะ มันหายไปขีดหนึ่งใช้ไม่ดีเลย
อันนั้นใหม่วะ
ทำไม
ก็ไม่ต้องทำอะไรมันอยู่ตรงห้องน้ำเลยมันก็นั่นเอง
เดี๋ยวเอาปุ๋ยใส่เพิ่มดีกว่า ไปอันกินข้าวลูก โอ้ยร้อน อันเร็ว
เรานั่งตรงไหน
เนี่ย
เฮ้ยไหนตัวเองลองโชว์ดิคงตีไงมันใหญ่เท่าหน้าติงเลยวะ
ใหญ่กว่านะ
เนี่ย ก็เดี๋ยวกินเสร็จเตียงนั่นเลยก็ได้เดี๋ยวเขาไป จองตัวหนังไปเลยหรือว่าตัวเองจะไปจองกับลูก
เราโทรไปจองออนไลน์ได้ไหม
ไม่รู้แล้ว ไหนเออมันต้องฝั่งนี้ปะ
นี่ อันมาถือดีกว่า
เออ เอามองกล้องละ
มันจะหล่นไหม มันหยุด มันหยุด
เออเอาพอละ
เสร็จยัง
เสร็จละ
หนึ่งสองสามวู้อันถือเร็ว
นี่ใหญ่กว่าจานอีกอะ
ถือแบบนี้อ่ะ ปูอลาสก้า
ทำไมกระดองมันแตกอะ
คือทำขาดีๆค่ะอาตัดยางออกค่ะ อ่ะ เสร็จยัง
อ๋อนี่เดี๋ยวน้ำจิ้มของตัวเองทำใช่ไหม
ใช่ของเขาก็มีนะ
อ่ะฝั่งตรงนี้เราเตรียมอะไรก็ได้อันนี้แหละเครื่องเคียงมันเนี่ย <laughs> โอ้ยาง เอา นะครั้งหนึ่งในชีวิต
อันนี้คือ ปู
ปูออสการ์
อลาสก้า
แต่วันนี้ไฮโซอะเนาะ
อ้าว อันดาลองคิดลองค่ะ ขยับไปอย่างนี้ค่ะ จะได้วางจาน เดี๋ยวไป อันนี้ด้วยค่ะ
เห็นปะ
ใหญ่กว่าหน้า เธอเอาอีกไหมคะแม่แหม่มแม่ อ่ะเมื่อกี้ทำไมมันออกได้
เออว่ะ เออแต่มันดีมันออกง่ายเนาะมันไม่ได้ติดนั่นเนาะโอ้แต่พ่อมันแพงเนาะ
เนาะ อลาสก้า อ่ะทำไหมคะ แม่ปาดให้อ่ะ
แล้วต้อมเตยลองยกปูเทียบกับหน้าตัวเองมันได้ไหม
หาใหม่
บ่ยกทั้งตัวลองยกทั้งตัวดิเออ
มันหมดแล้วเนี่ย
เอออ่ะมันยอมแตกแค่มันเถอะ ไม่ถึงนี้เราจะกินยังไงนะ
เนาะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อุ้ยดูดิตาย กล้าม ใหญ่
เกิดหนึ่งอันทรงพลัง
โอ้โหปูกล้ามพงพลังลูก
โอ้สมพอมันแพงเนาะ
เนื้อแน่นๆเนื้อแน่น
ดูอะ อันนี้กล้ามมันเนี่ย
ๆใช่ กล้ามยักษ์ คุณอัน
โอ้โหอันดา
จะร้องไห้
ไหน
มันเจ็บอะ
อ๋อหนูก็จับเบาๆสิคะ
กินโชว์สิ
โอ้โห
อุ้ยไม่จิ้มเนี่ย
หมด
<laughs> เผ็ดเหรอ
<laughs> ถ้าตรงนี้ไม่มีเนื้อก็
ใช่ดูสิ
แม่
ค่ะ
ขอน้ำหน่อย
โอ้ก็ยังว่าแต่
แต่น้ำเย็นบนรถตัวเองมีไหม
2,500 ก็แพง ไม่มีน้ำเย็นไม่ได้แช่เลยเอาน้ำธรรมดาเลยเนี่ยเดี๋ยวกินข้าวกันเราจะได้ตัดหญ้าต่อแล้วก็ตอนบ่ายจะไปดูหนัง